ฉันจึงบ่ได้นอน
มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องจ๋า ว่าสิมาอั่นถ่ายให้เบิ่งอีกก็ผัดบ่ได้เฮ็ดเนาะจ้าพี่น้องจ๋า อั่นไหลบ่พอก็ต้องเซาไว้ก่อนเนาะก็ต้องมาตัดแล้วก็เพื่อที่สิสอยเนาะจ้าพี่น้องจ๋า มันนั่นสิได้เอาย้อมอีก เพราะว่าสีเก่ามันบ่พอก็เลยต้องเซาไว้ก่อน แต่ว่ามื้อนี้ทัดดาวก็พามานี่ล่ะพี่น้อง อั่นรีแลกซ์รีแลกซ์พามาเบิ่งต้นไหลเนาะที่ว่าตัดมาจากป่าแล้ว นี่ก็เป็นยาวบักคักพี่น้องจ๋านี่เอาขึ้นวัดก็สิได้ ได้พอดีผืนส่ำเก่าเนาะจ้าพี่น้องจ๋าก็ยาวแหน่นี่ก็ไหลลำงามพี่น้องนี่ล่ะบ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้เดี๋ยวก็สิให้เบิ่งอันที่อันนี้ก็สิเป็นที่ว่าสอยตากแล้วเนาะจ้านี่ ต้นหนึ่งนี่ก็สิได้อยู่หลายเส้นเติบอยู่เดะนี่
ต้นใหญ่ก็สี่เซนห้าเซน
อืมต้นใหญ่ก็สิพู้นละสี่ห้าเส้นพู้นล่ะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็ตากแล้วแต่ว่าแดดบ่มีเนาะก็เลยเก็บเข้ามาเพราะว่าย้านฝนตกย้านเก็บบ่ทันแต่ว่าก็ครึ้มคักคักพี่น้องมื้อนี้นี่ก็เป็นไหลญี่ปุ่นเนาะจ้านี่ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนก็คือสิบ่ได้อั่นถ่ายอีกอั่นหลายมื้ออยู่ดอกพี่น้องจ๋าเพราะว่าทั้งแดดก็บ่ออกไหลก็บ่แห้งแล้วมันก็บ่พอพร้อมเนาะที่ว่าเมื่อวานนี้ทัดดาวมาถ่ายให้เบิ่งก็อั่นว่าสิขึ้นอั่นลายลายใหม่ล่ะจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะก็กางไว้ซื่อๆกางสาดไว้ซื่อๆมื้อนี้ก็รอเบิ่งคลิปต่อไปเนาะว่าอั่นสิเป็นลายใดเนาะจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ใจเย็นๆเด้อจ้าก็เดี๋ยวอั่นขึ้นลายใหม่ก็สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะนี่ก็เป็นสอยไหลซะก่อนมื้อนี้ก็เอามาฝาก เอฟ ซี เดี๋ยวก็สิถามว่าเอ้าคือบ่ถ่ายลงให้เบิ่งอีกแหน่ก็ทัดดาวก็ได้มาอั่นชี้แจงหม้องนี้เนาะจ้าว่า ยังบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าไหลบ่พอจ้า เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวมื้อที่ว่าอั่นขึ้นลายใหม่สิมาอั่นอัปเดตรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลก์ กด Subscribe ให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีจ้า